นี่โอ้โหมีแต่ชาวท้องถิ่น เยอะมากเลยจากหลายประเทศนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย เมื่อวานเราไปเก็บเชอรี่มาวันนี้เราก็เลยมาวัดนะคะวันนี้เรามาถวายเชอรี่ด้วยสำหรับหลวงพี่นะคะเชอรี่แล้วก็เอามาให้ญาติโยมด้วยนี่บรรยากาศในครัว ไปดูเจ๊ เชอรี่ของเราเป็นไง
โอ้สวยมากวันนี้เอามาถวายวัดนะคะเนี่ย
สวยไหม นี่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
นี่ถวายพระด้วยใช่ไหม
ถวายพระ
ว้าวได้บุญให้ได้บุญทุกคนร่วมกันใช่ไหม
ให้ทุก คนได้บุญร่วมกันนะคะวันนี้มาทำบุญที่วัด
นี่โอ้อันนี้อะไรนี่คณะ
คณะจากสวนค่ะปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะ
ปาดสวยงามสวยงามเรามีเมนูอะไรคะนะวันนี้
วันนี้คณะจะทำเพื่อนทำขาหมู
ขาหมูโอ้โหแล้วก็แก้มด้วยอันนี้ด้วยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดโอ้อ้วนเลยโอ
แกงใช่ บว้บ
ยกำลังหวานหวานเลยนะเนี่ย ครัวนะคะนี่แม่ครัวใหญ่นะคะสั่งตรงมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะนะคะจากเจียงใหม่เจ้าชื่อพี่อะไรคะ พี่หนูนาเหรอ <laughs> พี่หนูจีนหนูจีน นี่ อันนี้พี่หนูจีนอันนี้พี่หนูเขมรนะคะ <laughs> ปลาแซลมอน แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาไก่จากแม่สมใจนะคะ นี่เราได้ร่วมบุญด้วยนะโอ้แผนกขาหมู อันนี้จะเอากลับบ้านใช่ไหมเอาน้ำจิ้มด้วยไหมเอาน้ำจิ้มด้วยไหม เอาไปให้หมาที่บ้านใช่ไหมแต่ขอน้ำจิ้มด้วย ขอน้ำจิ้ม <laughs> นี่โอ้โห ว้าว นี่สมศักดิ์ศรีของคนทำมากเลย อันนี้ไม่รู้ขาหมู เฉือนของเรามาเองใช่ไหม เด็ดอีกเมนูขาหมูบุรีรัมย์ ต่างหากอีกเป็นอะไรคะนี่ลาดใช่ไหมคะลาดเป็นยำด้วยไงคะนี่ อาหารของเรานะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย ข้าวขาหมู นี่ของหาทานยากนะคะไข่เจียวขนมจีนน้ำยาไก่ แล้วก็มีห่อหมกหมู นี่เดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะเอามากันเป็นคู่นะคะคู่ดูโอนะคะสั่งตรงจากเชียงใหม่เจียงใหม่เจ้า ป่าแปะเลยนะคะสุดยอด น่าทานมาก ว้าวว้าว ผัดผักสวยงามสีสัน เราไปถวายภัตตาหารกันค่ะ
ป้ายมันเลอะ
ได้มาถวายภัตตาหารด้วยวันนี้มีชาวต่างในชาวท้องถิ่นนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมเยอะมากเลยค่ะประมาณ
เนี่ย ผมอยากตั้งชื่อไป
24 ท่านนะคะ
โอเค
นี่โอ้โหมีแต่ชาวท้องถิ่น เยอะมากเลยจากหลายประเทศนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย
For this present life, but we still stay even we pass away. Then something that follow us always is because merit. Merit is the energy that coming from any time you do good deed.
เสร็จเราก็ ญาติโยมก็จัดนะคะจัดกันในครัวเลยนี่แซ่บ ขาหมูขาหมูค่ะขาหมูผัดไทยรสเด็ดนะคะจากเจียงใหม่เจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ย
มา วัดได้ถวาย ร่วมบุญฝังลูกนิมิตด้วย นะคะวันนี้เราได้มากราบนมัสการหลวงพี่ท่านมาจากประเทศไทยนะคะจากป่าแปะนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะบรรยากาศอากาศดีมาก ดูให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ เนื้อที่หลาย เกือบ20 ไร่น่าจะประมาณนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสมาที่เป็นประเทศเบลเยียมก็สามารถมา เยี่ยมชมวัดได้นะคะมีห้องพัก เยอะมาก20 กว่าห้องเกือบ30นะคะ นี่ ใหญ่มาก ด้านบนก็เป็นที่พักของฝั่งทาง ฝ่ายหญิงนะคะจะแยกนะคะที่พัก ท่านชายกับท่านหญิงก็จะแยกพัก แยกกันนะคะจะไม่พักรวมกันนะคะ นี่ ก็เชิญทุกท่านนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเบลเยียมก็มาพักได้นะคะป้าๆที่วัดทำอาหารต้อนรับใจดีมากนะคะ นี่ก็เป็น ที่พักทานอาหารได้ นี่ค่ะบรรยากาศ ด้านหน้าตึกนะคะ ตึก ตรงสีขาวนี่คือเป็นตึกเก่านะคะ เป็นร้อยปีหลายร้อยปีเลยนะคะ ตึก ด้านข้างก็จะเป็นที่เขาต่อเติมขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ได้เป็นวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์นะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้โอ้ได้ยินเสียงลมไหมคะนี่บรรยากาศดีมากสัปปายะมากๆค่ะ ก็อิ่มบุญอิ่มท้องกันโดยทั่วหน้านะคะ ก็เอาบุญมาฝากFC ทุกท่านนะคะ ให้ได้บุญร่วมกับปลายฟ้านะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย